เอาละครับกลับสู่แหล่งข่าวชาวใต้นะครับช่วงของจับกระแสใต้กันบ้างนะครับเมื่อที่เกริ่นไว้แล้วนะวันนี้เราต้องหยุดเผาแล้วละครับน้องอิงอ้อมเพื่อจะลดฝุ่นPM
ค่ะ อืม
2.5ถึงแม้ว่าบ้านเรานี้จะไม่มีนะครับในส่วนของกระทรวงมหาดไทยเองนะก็ในส่วนของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็ได้ดำเนินการนะครับและ kick off กันไปแล้วในการหยุดเผาหยุดฝุ่นเพื่อคุณเพื่อเรารายละเอียดเป็นพันธุ์วันนี้เราพูดคุยกับท่านบุญเรืองลงละหลวดนะครับหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ค่ะ
รวมจับกระแสกับเราครับสวัสดีครับหัวหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
ตอนรับสู่แหล่งข่าวชาวใต้นะครับเรามาจับกระแสกันทักฮิตกับหัวหน้า
ค่ะ อืม
ครับ
ก่อนอื่นเลยครับสถานการณ์ฝุ่นละอองPM 2.5ในภาคใต้ด้วยในสุราษฎร์เนี่ยพันธุ์พืชมั้งครับวันนี้
ค่ะ
ในภาคใต้ก็ยังไม่มีผลกระทบนะวันนี้แค่ PM 2.5 แค่16ก็ยังอากาศยังดีอยู่ครับของภาคใต้อากาศดีแต่ว่าของภาคอื่นอาจจะมีประเด็นปัญหานิดนึงนะครับ
อืม ครับ
อืม
กรุงเทพนี่ไม่ต้องห่วงเลยเนาะ
ค่ะ
โซนด้านนู้นไม่ต้องห่วงเพราะว่า PM 2.5มันเกิดจากลายแรงนะครับแต่
อืม
อืม
ของเราส่วนมากจะเกิดจากการเผาแหละ แต่ว่าของเราอากาศมันโปร่งอากาศมัน
อ่า
อืม
ผ่านไปผ่านมาก็
ลมพัดไปพัดมา
ลมพัดไปพัดมาอากาศไม่กด
เรามันติดเล่นะ
เราติดเดนะอาจจะไม่มีผลกระทบมากแต่ว่า
อืม
มันมีประเด็นในเรื่องของทั่วประเทศก็ต้องทำให้เหมือนเหมือนกันส่วน
อืม
ค่ะ
มาตรการต่างๆมันก็ต้องเหมือนกัน
อืม
อืม
นะเหมือนกันเสร็จเราก็ต้องดำเนินการตามมาตรการของประเทศ
ครับ
ในเรื่องของกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาตินะครับซึ่งวันก่อนท่านอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับใน
อืม ครับ
ฐานะว่าเป็นผู้บัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติในประชุมนะเมื่อวันที่ 29แล้วก็วันที่30นะประชุมต่อเนื่องเลยนะครับแล้วก็มีมาตรการหลายๆหน่วยนะไม่ใช่เฉพาะกรมป้องกัน
ครับ อืม ครับ
คือ ทุกกระทรวงทบวงกรม
ครับ
ของประเทศไทยเนี่ย
ต้อง
ค่ะ
ที่เกี่ยวข้องกับ
ช่วยกัน
ฝุ่นPM 2.5ไม่ว่ากระทรวงเกษตรกระทรวงทรัพย์อุตสาหกรรมคมนาคม
ค่ะ
ต่างประเทศนี่กันเกี่ยวด้วย
กับต่างประเทศกันเพราะว่าอาจจะมีกลุ่มควันมาจากต่างประเทศก็ได้
ครับ อืม
อ๋อ
นะหลายๆส่วนนะกระทรวงมหาดไทยก็เป็นหน่วยบูรณาการเพราะว่ากระทรวงมหาดไทยคุมผู้ว่าตัวประเทศเหมือนก็สร้างการมาอย่างผู้ว่าผู้ว่าก็ต้องออกมาตรการในเรื่องของการ
อืม อืม
หยุดเผาหยุดฝุ่นเพื่อคุณแล้วก็เพื่อเรา
อ่
อืม
ช่วยกัน
า
ครับ
ค่ะ
นะครับ
นั่นคือมาตรการที่ทำเหมือนกันทั่วประเทศค่ะทีนี้หัวหน้าให้ความรู้สักนิดหนึ่งก่อนที่จะเข้าถึงโครงการนี้ค่ะ PM 2.5เนี่ยค่ะถ้าเราฟังจากข่าวเนี่ยอาจจะเกิดจากการเผาแต่ว่าจริงๆแล้วสาเหตุมันเกิดได้จากเรื่องอะไรอีกมั่ง
สาเหตุมันก็เกิดจากอันนี้จากกลุ่ม รถยนต์
อันนี้
ควัน
ควันพิษควัน
หลักๆเลยนะควัน
รถยนต์
รถยนต์ควัน
รถยนต์
อืม
รถยนต์แล้วก็เรื่องของโรงงานอุตสาหกรรม
ค่ะ
อืม
นะครับก็ไล่อย่างนะที่เกิดขึ้นได้แต่
อืม
ที่เราสามารถที่จะป้องกันได้อย่างชัดเจนที่เห็นชัดเจนก็คือการเผาพอมันจะเกิดช่วงนี้ช่วงมกราคมกุมภาพันธ์นี้แถวอีสานแถวนั้นเกิดมากเลยอากาศมัน
อืม นะ
อืม
เกิดลมหนาวแล้วอากาศกดอากาศไม่วิ่งผ่านนะ
แต่คนก็ก่อไฟเผาหญ้าเผาต่อสร้างอะไรนั่นใช่ไหมครับ
ค่ะ
กับเผาหญ้าเผาต่อสร้างบอกว่าพืชผลทางการเกษตรมันหมดช่วงนี้เศษ
เออ
อืม
ภาคใต้เราก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่านที่จะทำสวนยางทำสวนปาล์มก็จะเตรียมดินช่วงนี้แหละ
อ่า อ่าโขน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะเผาปลอมๆกันอาจจะเกิด
ย่างโขนย่าง อืม
อืม
ปลอมๆกัน
อืม
นะครับอันนี้ก็คือ หลักการและเหตุผลที่ว่าจำเป็นต้องทำกันทั่วประเทศ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็อาจจะเว้นไว้ก่อนนะ
<laughs>
ค่ะ
ครับ เดี๋ยวทักปากคอยว่ากัน
อ่ะ
อืม
นะครับ
ไปถึงกิจกรรมในการรณรงค์เลยครับนี่จัดขึ้นทั่วประเทศรณรงค์ผันปลื้อบ้างเพื่ออะไรครับ
รณรงค์ทั่วประเทศหยุดฝุ่น อะไรหยุดเผาหยุดฝุ่นเพื่อ
คุณ
ใช่เพื่อคุณเพื่อ
คุณเพื่อเราทั่ว
อ่า
เราค่ะ
ประเทศนะครับเมื่อวันที่3 กุมภาพันธ์
อืม
ที่ผ่านมา10 โมงคิกออฟพร้อมกันนะครับทั่วประเทศแล้วก็เราได้ดำเนินการที่ ท่าช้างนะครับโรงเรียนสเวียตนะโรงเรียนสเวียตเดินจากตรง
อืม
ค่ะ
นั้นนะไปที่อบต.สเวียตประมาณ 1.5 กิโลก็เดินไปในเรื่องของรณรงค์เกาะประตูบ้าน
อ
นะ
อืมื
ม
ก็ให้หยุดเผากัน
ค่ะ
ไม่ว่าเผายะเผาอะไรก็หยุดไว้ก่อนนะฟังไว้ก่อนนะครับอย่าให้เกิด PM 2.5 โดยท่านธีรุตสุภาพวิบูลย์ผลนะครับได้มอบหมายให้ผมนะครับไปเป็นประธานในพิธีการรณรงค์โรงอำเภอท่าช้างและด้วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเมื่อที่ผมได้แจ้งมา
ค่ะ
ทุกกระทรวงทบวงกรมเลยที่ผมเชิญไปทางเกษตรทางขนส่งทางต่อซ้อยจอทางป่าไม้ทางอุทยานเพราะมันเกี่ยวเดืองกันหมดกับนั่นผู้ใหญ่บ้านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆไปรวมกัน
อืม
อืม
ค่ะ
นะครับ
เมื่อไหนสุราษฎร์มีแต่ที่ท่าช่างเหรอคะที่ว่าคิกออฟนี่มี
เราคิดเอาถ่ายช้างทีเดียวและหลังจากนั้นก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้สั่งการทุกอำเภอนะครับได้
จุดอื่นไหม ทีเดียว
รณรงค์อย่างต่อเนื่องนะครับ
อ
อืมื
ม
เกาะประตูบ้านอย่างต่อเนื่องในเรื่องของการดำเนินการต่อไป
ค่ะ
อืมนะครับทำ
นะครับผมสั่งการหน่วยงานต่างๆด้วยนะไม่ใช่เฉพาะ
อืม
มาไทยอย่างเดียว
ปอ อืม
ก็หน่วยงานเกษตรหน่วยงานต่อต้อยจออะไรเขาก็ดูแลของเขา
นี่เกือบจะครบทุกกระทรวงมาแล้ว
ครับของเกษตรเขาก็จะมีมาตรการของเกษตรอีกที่หนึ่งในเรื่องของเขาเช็คจากไอ้จุดฮอตสปอตว่าตรงไหน
ค่ะ อืม
อ๋อ
ใกล้เผาเกษตรก็ต้องเข้าไปเล่นะ
อ๋อเขารู้เลยนะ
แล้วสับเดี๋ยวจะมีมาตรการต่างๆเกี่ยวกับด้านการเกษตรในการช่วยเหลืออะไรต่างๆ
รู้เลยนะครับอ๋อ อืม
ที่ว่าอาจจะตัดการช่วยเหลือบางสิ่งบางอย่างก็ได้อันนี้รายละเอียดผมไม่ลงลึกนะแต่ว่า
ค่ะ
ครับ
มันมีเพราะว่าก็สั่งการไป ทุกกระทรวงกระทรวง
อ่
ครับ
กรมควบคุมมาที่กรมอุตุกรมอะไรหมดเลย
า แสดงว่าเกษตรกรชาวสวนก็จะต้องระวังกันเพราะว่าถ้าคุณ
นะครับก็สั่งการ
ครับ
จุดเนี่ยเขามีข้อมูลว่าจุดฮอตสปอตมันขึ้นอยู่แค่ไหนสวนใคร
กับ ฮอตสปอตกับกระทรวงอะไรกระทรวงดิจิทัลเทคโนโลยีที่ว่าจิต้าที่เขาเล่ในเรื่องของจุดฮอตสปอตตัวประเทศนะ
เออ เอออาจจะมีบทลงโทษ
ครับ
อาจจะมี
เออ
นะเพราะว่าเราว่างี้
แล้วตอนนี้ถ้าโขนย่างไปแล้วเนี่ยเปรียมทีจะปลูกไม่ได้ทำเพื่อครับตอนนี้เผาไม่ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม อืม
ค่ายต่อยาง
ไข่ต่อย่างอ่
หรือ
นะ
ว่ากองไปก่อนก็ได้นะช่วงนี้ก็จะรวมสนับสนุน
ค่ะ
ครับ
กับรัฐบาลที่ดำเนิน
อืม
อืม
การในเรื่องนี้นะครับก็
ค่ะ
ถ้าว่าเราเห็นใจชาวบ้านก็เห็นใจแล้วแต่ว่ามันปลื้อก็ได้แต่ว่าเราจะลดผลกระทบตรงนี้ที่เกิดกับชาวบ้านในภาพรวมนะครับ
อืม
อืม
นะ
ค่ะ
ก็ฝากพี่น้องประชาชนด้วยนะครับมาตรการ
ครับ
อืม
ของรัฐบาลเราก็ต้องดำเนินการ
อืม
นะครับ
ทำไมเราไปเลือกที่ท่าช้างกับวันนั้น
ค่ะ
เลือกที่จะช่างสวนตรงนั้นมันก็จะมี
พื้นที่
ในโซนของชุมชนแล้วก็โซนของการทำเกษตรมาก แล้วก็ให้ได้เห็นภาพได้ชัดเจนว่าเราเดินเคาะประตูบ้านจริงๆนะครับเราไม่อยากเลือกในเมือง <laughs> เดี๋ยวว่าเคาะประตูได้ในเมืองเพราะแต่เนี้ยอย่างเดียวนี่ตรงนั้นมัน
อืมอืม อ่า
อืม
เป็นโซ
ค่ะ
นที่ว่าเป็นชุมชนที่ว่าเป็นทำการเกษตรนะครับ
ครับ
ค่ะ
เราก็เลยเลือกที่นั่นครับ
อ่าคนให้ความร่วมมือกันมากไหมครับ
เออชาวบ้านเข้าใจไหม
ให้รวมมือมากเลย300กว่าคนนะครับ
อืม
รวมมือมากเลยก็เดินแล้วก็นี่ก็กระแสข่าวก็ต่อเนื่องผมก็ทีมงานที่ประชุมกับนั้นผู้ใหญ่บ้านตามอำเภอต่างๆผมให้ทีมงานปภไปชี้แจงทำความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนกับนั้นผู้ใหญ่บ้านอีกทีนึงว่า
ครับ
อืม
มาตรการเราเป็นแบบนี้แบบนี้นะ
อืม
มีผลลงโทษป
ค่ะ
อ่า
ลื้อนะ ไล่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 อย่างเราก็ไปประชาสัมพันธ์ต่อเนื่อง
ครับท่านลงที่พ้นโทษได้ไหมครับมามีโทษมีความผิดไหมตอนนี้ถ้าโดน
ค่ะ
โทษความผิดมันไม่เจาะจงไงนะแต่ว่ามีความผิดต่างจำต่างปรับถ้าเกิดไปก่อกวน
จับ ครับ
สร้างความรำคาญให้คนอื่นก็อาจจะแจ้งเก้าโทษเราเป็นโทษอาญา
อ่า
มันแล้วแต่เคสกันนะ
ได้ แล้วแต่เคสกันตัว
อ่าคือกฎหมายเก่าเนี่ยจริงๆก็มาอยู่แล้วถ้าเราไปจุดหญ้าริมนุ่นเนี่ยก็คือ
เออ ค่ะ
จ่ายมันมี
อ่า
อืม
กฎหมายของสาธารณสุขที่ว่าก็ความรำคาญนั้นมันมีอยู่แล้วแต่ว่ารู้
อืม
ครับ
มีคนแจ้งคนอะไรไหมแต่ว่าช่วงนี้ก็อย่าเผา นะถ้าตำรวจเห็นก็จับทันทีเพราะว่าเรามีมาตรการห้ามเผาไปแล้ว
ค่ะ
อ๋อมีมาตรการออกมาแล้ว
เออ
ก็มีประกาศของจังหวัดไปแล้วตั้งแต่วันที่
ใช่
อ่าอ่าก็คือความฝึกกับตั้งจังหวัด
31กับ 1 ถึง
ใช่
30 เมษายนนะครับของจังหวัดเราประกาศประมาณนี้
โอ้ ถึงเมษาเลย
อืม
แต่ของกระทรวงอื่น
นะครับ
กระทรวงเกษตรก็อาจจะมากกว่านี้ก็ได้นะครับมันต้องไปแลกประกาศของกระทรวงอื่นกัน
อ่าอ่า
คือพันธุ์พืชถ้าไม่เข้าใจอ่ะเมื่อทีวีบอกเกมบอกว่าเอ๊ะมันถึงฤดูกาลที่ต้องปลูกต้องเผาต้อง
อืม
ครับ
ไรแบบเนี้ยปรึกษาเขาได้นะเขาก็จะมีวิธีแนะนำว่าอ๋อต้องทำพันธุ์พืชกับตรงนั้น
ต้องไปปรึกษา
อืม
ก่อน
กับนั่นนะ
เออนะคะ
นี่มีกฎหมายออกมาเลยนะกฎหมายลงโทษสำหรับคน
กับมันมีกฎหมายนะ
มีบทลงโทษ
ชอบเผาอ่ะ
<laughs> มันมีกฎหมายมีของ
เออ
กระทรวงเกษตรกฎหมายของ
ค่ะ
อุทยานกฎหมายของป่าไม้แล้วมันมีไล่ตัว
อืม เดี๋ยวนี้นะอ้างไม่รู้ไม่ได้แล้วนะคุณผู้ชมเออนะคะเพราะฉะนั้นศึกษากฎหมายไว้ให้ดีกันนะคะ
ครับ อืม ครับ อ่ะแต่หลายคนบอกว่าเอ๊ะมาจับแต่ชาวบ้านเนี่ยโรงงานอุตสาหกรรมที่ปล่อยปุ๊บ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 มีมาตรการมาไหม
อ่ะ
โรงงานอุตสาหกรรมมาตรการของโรงงานอุตสาหกรรมก็มีมาตรฐานของเขาอยู่แล้วแล้ว
เออ
อ่า
ก็มีการสร้างโรงงานอุตสาหกรรมกำชับอีกที่ว่าอย่าปล่อยมลพิษแบบนี้
อืม
มาตรการจะเด็ดขาด
อืม
นะครับจริงๆมาตรการของอุตสาหกรรมเขามี
เข้มข้น
มาตรฐานของโรงงานเขาอยู่แล้วนะครับเขากำกับดูแลอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
ทำทุกอย่างเลยครับไม่ว่ารถยนต์ที่ควันดำนะครับคนส่งก็จับรวมกับ
ครับ อ่าอ่า
ควบคุมมลพิษไอ้
อืม
อืม
12 14ไหม14 อยู่กันนะครับจับทุกเดือนนะครับ
ครับ
อืม
เราก็ทำทุกวิธีทางนะครับ
ค่ะเออช่วยๆกันแล้วนะนี่ก็เพื่อเราทุกคนแล้วนะว่า
เนี่ย
เผื่อเราอะไรเผื่อเรา
นะ นั่นแหละค่ะ
นะครับ
นี่เอ็นทางนั้นผู้ว่าเองก็ออกมาแล้วนะออกมาเป็นประกาศของจังหวัดนี่เร่งด่วนเลยใช่ไหมครับท่านครับ
อ่ะ เออ
ก็ประกา
19 อำเภอนะ
ศตั้งแต่วันที่31นะครับ
อ๋อ
อืม
31ครับประกาศแล้วนะครับ
อันนี้ก็เรื่องใหญ่นะทุกคนก็ต้องรวมด้วยช่วยกันค่ะตอนนี้บ้านเราอาจจะยังอากาศดีไม่มีฝุ่นนะคะแต่ว่าเรามีมาตรการรับมือพันธุ์พืชสมมุติว่าถ้ามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเช่นว่าไฟป่าหมอกควันฝุ่น
ครับ
อืม
PM อะไรแบบนี้ค่ะว่านะ
ถ้ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ว่าเหตุการณ์ใหญ่ๆนะครับเราก็มีเครื่องไม้เครื่องมือทีมผจญไฟของกรมป่าไม้ใช่ไหมกรมอุทยานก็จะมี
ครับ อ่
ค่ะ
ทีมดับไฟป่าของ
า ครับ
อืม
เขาที่เวจุนทีมเดิ
อืม
นไปดับนะครับ
ครับ
เสร็จในเรื่องถ้ามันนักมาก็มันจะมีรถดับไฟป่าเนี่ยบางครั้งก็สีส้มรถดับไฟ
อืม
อ่าขันใหญ่นะนะ
ป่าของศูนย์เขต11 สุราษฎร์ธานีนะเราจะมีอยู่หลายขั้นนะครับ
อ๋อ
ค่ะ
สามารถที่ไประดมสรรพกำลังไปช่วยแล้วก็มีของกรมป่าไม้มันก็จะมีทีมที่ว่า อาสาสมัครรักษา พิทักษ์ป่านะที่ว่าควบคุ
ป่า อ่าต่อสรปเลยนะ
มดูแลในเรื่องของรอยป่าต่างๆนะครับป่าเพื่อเรียกว่ามีการเผาการจุดไปก็เข้าไประดมกำลังก่อนแล้วก็มีหน่วยทหาร
ครับ
หน่วย
ครับ
ท้องถิ่นหน่วยต่างๆที่เตรียมความพร้อมในเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือถ้าไม่ทันจริงๆเคยเห็นห่อไหม
อ่า
ตามร่องของกรมป้องกัน
A32 ของกรม
ค่ะ
นะครับไอ้ที่
ครับครับ
เออ
ส้มนะ
อ่า
ค่ะ
ก็สามารถที่จะดูดน้ำไปดับได้
นั่นบินไปดับไฟได้
อืม
บินดับไฟตอนนี้ก็ดับฟากเรืออยู่ตามที่เราเห็นภาพขาวนะดูดน้ำได้ประมาณ
ภูเขาได้ อ๋อ
3,000 ลิตรนะครับแล้วก็เอาไปโยน
โอ้แล้วขึ้นไปโรย
ก็ไปโปรย
เออ อ๋อตอนนี้ไปช่วยพักเนื้ออยู่
โอ้
ตอนนี้อยู่แถวภาคเหนือ
อืม ครับ
ครับ
อ่ะจะธันวาเหมือนไฟป่าแล้วก็นำไปสู่ไฟแรงปีนี้คาดว่าจะแรงไหมครับท่านครับ
อืมค่ะ
คาดการณ์
ปีนี้ขาดการเนอะ มันก็คงจะมีแนวโน้มมั้งนะแต่ว่าถ้าช่วงนี้ฝนมันแรงมาหลายวันแล้วนะแต่ว่าถ้า
ครับ ถ้าเทียบกับปีแล้วปีแล้วนี่แรงแรงเลย
ค่ะ
ปีแล้วแรง
ปีนี้
ปีนี้น่าจะหน่อยวะแต่ว่าในเรื่องของมาตรการภัยแรงเราก็ได้เตรียมความพร้อมไว้ว่าช่วงนี้นะถ้าเกิดในพื้นที่ตรงไหนที่ว่ามีแหล่งน้ำดิบยังมีอยู่
อืม ครับ
แหล่งน้ำดิบยังมีรู้แล้วไอ้นี่แหล่งน้ำที่เราใช้งานทำป่าหมู่บ้านทำอะไรต่างๆถ้าเกิด เล่ลักษณะแล้วมันคลอดลงแล้วมันแห้งอยู่แล้วก็จะ
อืม
เอาเครื่องสูบน้ำมาได้ไปสูบเพื่อมา ใช้ทำน้ำประปาในแหล่งน้ำดิบที่มีอยู่
อ๋อ
พอถ้าแหล่งน้ำดิบมันหมด
ครับ
ทีนี้เอาสูบจากไหน
อ่า
อื ม
ใช่ไหมเพราะตอนนี้เราวางแผนอยู่ในเรื่องของการดำเนินการ
ของสรรพกำลังของปภเองก็มีความพร้อมกันได้
อืม ค่ะ
ครับเครื่องไม้เครื่องมือสูบเครื่องสูบส่งน้ำระยะไกลของปภ.
อ
ศูนย์เกษตรืก็มีสูบได้
ม
อ่า
3 โล
โอ้ไม่ยังเราปิด
3 โลสามารถต่อเป็น10โลได้10 โลก็มี20นิ้วต่อได้10
ค่ะ
อ๋อ
โล
เห็นปีที่แล้วตอนแรกนี่ปภไปดูดน้ำจะคุ้มเมื่อไปช่วยชาวบ้าน
เออ
นั่นแหละก็คือ
ครับ
อืม
รวมกับท้องถิ่นรวมกับอำเภอและนะการน้ำมันการอะไรก็อาจจะท้องถิ่นช่วย
อืม
support เราก็มีเครื่องไม้เครื่องมือ ที่
อืม
ตาเครื่องไม้เครื่องมือของศูนย์เขต11สุราษฎร์ไม่มีก็เราระดมได้ทั่วทุกศูนย์ศูนย์
อืม
ค่ะ
18ศูนย์12 มันมีเครื่องไม้เครื่องมือเรามีอยู่มาก
ค่ะ
อันนี้ในเรื่องของภัยแล้งนะ
เป็น10คัน กับ
ในเรื่องของภัยแล้งปอพอก็เตรียมตัวเป็นอย่างดีชาวบ้านก็ต้องเตรียมตัวเมื่อนะ
กับรถต้องเตรียมตัวแล้วชาวบ้านมีประสบการณ์ปีที่แล้ว
อืม ค่ะ
อาจจะเจาะบาดาลเพิ่มอะไรทำแหล่งเก็บน้ำเพิ่ม
อืมอืม
ครับ
ก็ว่ากันไป
อืม
ค่ะ
ต้องช่วยตัวเองก่อนถึงเวลานั้นเราก็ต้องหาวิธีการที่จะช่วยชาวบ้านให้พ้นภัยให้ได้ครับ
ค่ะ
ครับผม
อืมค่ะ
อ่ะกลับมาเรื่องของPM 2.5กันบ้างครับตอนนี้เราตื่นมาว่าเช้าๆมีหมอก หลายคนบอกเอ๊ะ
หมอกจริงไหม
หมอกจริงไหมPM ไหม
หมอกช่วงนี้หมอก
อ๋อหมอกนะ
เออครับ
หมอก
นี่ฝั่งข้าวกันจนขี้คลาดกันไปแล้วอืม
เละ เละเป็นปลื้มกับท่านครับว่า PM ไม่ PM นี่กรวดได้ตรงไหนเป็นปลื้มมั้งครับ
ความแตกต่างนี่ อืม
ตรวจเรื่องของไอ้ แอปแอร์โฟไทยไปเลย
แอร์โฟไทย
อืม
แอร์โฟไทย
อันนี้จะขึ้นเลยนะ
กลับจะขึ้นเลยเราอยู่
ขึ้นขาฝุ่น
ขึ้นกาฝุ่น PM 2.5 ของเราปีนี้วันนี้16อยู่อากาศดีแต่ต่ำกว่า
อืม
16
15มันจะดีมากแต่ 16อยู่ประมาณดี
อ่า แล้วอันไหนไม่ดีคะเท่าไหร
ไม่ดี
25ขึ้นไป
ก็คือตามชื่อเลยนะ2.5เออถ้า
2.5 มันจะมีผล
2.5
25ขึ้นก็คือ
กระทบ นะครับ
ไม่ดีแล้ว
ครับ
อืม
คือคนไม่ค่อยเข้าใจว่าไอPM 2.5กับฝุ่น
อืม
เนี่ย
มลพิษทั่วไปนี่
มันเหมือนกันไหมครับ
PM 2.5 มันอนุภาคมันจะเหล็กว่าแล้วมันจะเข้าไปในร่างกายเข้าไปในปอดได้มันจะสมในปอดได้
มันไม่ใช่ฝุ่นจากสางนุ่นแบบนี้ไม่ใช่
มันก็มีอยู่
ครับ
อืม
ฝุ่นทางโน้นก็เป็นกันฝุ่นจากการก่อสร้างก็เป็นกัน
เป็น
เป็นทั้งแมทนะ
อ๋อ
ฝุ่นเดี๋ยวมันขึ้นจากโน้นเนี่ยเพราะว่ามันมีอนุภาคขนาดเล็ก
ครับ
อืม
อืม
ผสมอยู่กันไง
อืม
อืม
มันเป็นไดเพแหละ
ค่ะ
การก่อสร้างก็มี
อืม
อ่า
อืม
ด้วยพันนีแต่เดียววันพี่บอกเก่งห้ามใช่ไหมว่าแต่เห็นหมอกควันเนี่ยถ้าเราใช้แอปพลิเคชันนี่เราก็จะรู้ใช่ไหมคะว่าอากาศดีไหมอะไรไหม
ครับ วันนี้หมอกหรือ
แอปพลิเคชัน ของสุราษฎร์เขาจะวัดอยู่ อะไรนะสิ่งแวดล้อม
ซึ่งเรา 14
14 มันตั้งอยู่ตรงนั้นเนี่ย
ครับ
ค่ะ
นี่คุณในลิฟต์
แต่ตรงนั้น PM มากมันก็ขึ้นมาก
อ่า
แต่ว่ามันไม่ได้วัด
อ๋อ ทางจังหวัด
ตัวทุกจุดไง
อ่าแต่ทีนี้
อืมอืม
ค่าปริมาณ
ถ้าเราสังเกตด้วยตาเปล่าสังเกตด้วยตัวเองระหว่างควันหมอกหมอกทั่วๆไปเนี่ยค่ะกับฝุ่น2.5นี่เราพอจะแยกออกได้ไหม
อืม
พอจะแยกออกเลยนะ
อืม
ความแตกต่างมันคืออะไร
เพราะว่าฝุ่น แต่ถ้ามอกตอนเช้าเนี่ยมันจะเกิดตอนเช้า
อ่าครับ
อืม
ไส้มันก็ให้
ครับ
อ่า
แต่ PM เนี่ย
อยู่ทั้งวัน
มันจะอยู่
อยู่ตลอด
ค รึมๆแบบนั้นแหละมันจะมองเห็นถั่วแล้ว
อ่า
เมื่อในกรุงเทพขนาดนี้
ค่ะ
จ่ายเหมือนในกรุงเทพเหมือน
นะครับ
อืม
ที่เรามองในกรุงเทพตอนนี้ว่ามันคลุมเครือไปหมดถั่ว
อืม อ๋อ
อืม
มันกระจายไปถั่ว
นี่ในกรุงเทพนี่เขาบอกว่าไอ้นั้นขาดตลาดเลยครับนะไอ้เครื่องฟอกอากาศนะ
ฟอกอากาศใช่ไหม
เครื่องฟอกอากาศ
ช่วยได้ใช่ไหมครับ
ช่วยได้ครับช่วยได้เอาทาง
อืม
กล้องหมอเขาก็บอกว่าใส่แมสก็ได้ใส่แมส ทั่วไปของเรานี่
ธรรมดา
อืม
ไม่ต้องเป็นเม็ดไอ้นู่นนะ
ไม่ต้อง N95 นะครับ
อ่าครับ
จากที่ประชุมเขาก็ตกเตียงกันแบบนี้ว่า ชาวบ้านห้า
อืม
ถ้า
ถือ
ถ้าซื้อเอ็น
ซื้อไม่ได้นะ
N95 ถือไม่ได้แต่ว่าแมสนี่แมสปกติเนี่ยใส่ฉันซ่องฉันก็ได้ไม่
ก็ อันนี้ก่อนนี้ออกนอกบ้านนะครับ
ครับก็นี่ออกนอกบ้านที่มีฝุ่นมีค่า
อืม
PM มากๆ
เราเองสามารถจะป้องกันพืชได้ไหมครับเหมือนบ้านเรานี่ปลูกต้นไม้ได้อยู่รอบกันได้ไหมครับ
กันได้
ถ้าบ้านเรานะ
ปลูกต้นไม้ไว้เลย
บ้านเราไม่เคยพืชนะ
ฟอกอากาศนะ
การเราไม่เคยปลื้อ
ก็บ้านเราอากาศดีแต่
เออ
ครับอากาศดีที่สุดเลยตอนนี้ในประเทศไทยของภาคใต้อากาศดีที่สุด
อืม
ดีที่สุดเลย
ครับ
แต่อย่าชะล่าใจนะ
งั้น
อย่าชะลาใจแต่เรารวมกันเป้าปลอมๆกันมันก็เป็นเหมือนกันแหละ
อย่าเที่ยวเผาอย่าเที่ยวเผา อืม
แต่เราเคยเจอแบบมีเผาจากอินโดเลยขึ้นมาบ้านเรา
อืม
จ่ายมันมีช่วงถ้าผมจำไม่ผิดปี56หรือ57เนี่ย
ครับ
ค่ะ
เครื่องบินลงไม่ได้ตอนนั้นผมอยู่ภูเก็ตเครื่องบินลงไม่ได้เลยต้องไปลงที่อื่นแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของสนามบิน
อืม อืม อืม
มากมาย ช่วงนั้น
อันนี้เราก็จะละใจไม่ได้
เราก็กลัวแบบนั้นนะแต่ทีนี้ก็สั่งการระดับประเทศไปก็ไปยังกระทรวงต่างประเทศเนี่ย ให้ครอบคลุมแล้วก็กระทรวงพาณิชย์กระทรวง
ข้อ
ไล่ด่างไล่กระทรวงที่รับซื้ออะไรข้าวโพดจาก
อ๋อ
ค่ะ
พม่าอะไรแบบนี้
อ่าอ่าอ่า
ครับอ่า
ถ้ามีการเผาอะไรมาเขาก็จะไม่รับซื้อมันมีมาตรการ
อืม
อืม
ของแต่ละกระทรวง ที่ป้องกันในเรื่องของ
อืม
PM 2.5 นะครับ
ผมเอาละครับสุดท้ายแล้วครับแย่ท่านฝากประชาสัมพันธ์พี่น้องประชาชนนะในรวมกันตอนนี้ว่าให้ช่วยกันหยุดเผาหยุดฝุ่นเพื่อคุณเพื่อเรากันก่อนครับ
เชิญเลยค่ะ
กับก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับช่วงนี้ให้รวมกันหยุดฝุ่น ห
หยุดเผา
ยุดเผาหยุดฝุ่นเพื่อคุณและก็
เพื่อคุณ
เพื่อเรา
เพื่อเรานะครับเพื่อลดผลกระทบจาก PM 2.5 ที่มีผลต่อร่างกายของเราเองนะครับเราจะได้มีสุขภาพที่ดีต่อไปนะครับก็ให้ช่วยรณรงค์กันนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมวันนี้ข่าวชาวไทยขอบคุณนะครับท่านบุญเรืองรุ่งละลวดครับหัวหน้าชำนาญป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับขอบคุณครับหัวหน้าครับให้เกียรติทางรายการครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพ่อนาค่ะ เอาอย่าลืมนะหยุดเผาหยุดฝุ่นเผื่อคุณเผื่อเรานั่นเองนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะรายการของแหลงข่าวชาวใต้หมดเวลาลงแล้วตอนเช้าลบมาแลข้าวกันไม่แล้วนะคะเราทั้ง3คนพร้อมทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ